สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะเพราะตอนนี้รุ่น 11 ผมปิดรับเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ รุ่น 11 ก็คือจะมีไลฟ์ให้ก็จะมีแชร์แผนหุ้นประจำวันอะไรให้ด้วยแล้วก็แผน TFEX เนาะส่วนคนที่เข้ามาในกลุ่มไลน์คนเปิดพอร์ตเนาะก็คือเราจะมีกลุ่มสำหรับ วางแผนการเทรดในการเทรดทองคำแล้วก็จะเป็นแผน BTC จากอาจารย์พีทเนาะกลุ่มเหรียญเนี่ย <coughs> อาจารย์พีทจะเป็นคนทำแผนการเทรดให้เนาะผมจะมี ทำแผนการเทรดตัวทองคำให้ก็คือแผนรอบกลางวันแล้วก็อัปเดตในช่วงแผนรอบเย็นก็จะเป็นไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่งคลิปมาให้ในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะ ทั้งหมดจะเป็นคลิปที่ผมส่งเข้าไปเนาะก็เราก็สามารถที่จะเปิดคลิปแล้วก็มาฟังไอเดียในการวางแผนการเทรดประจำวันได้สำหรับในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นแผนที่ delay เนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาได้ตามคลิปตรงนี้เนาะแล้วก็ จะมีเนี่ย กดเพิ่มเติมตรงนี้มาจะมีลิงก์ในการกดตรงนี้เนาะก็คือเปิดพอร์ต XM by อาจารย์แบงค์ตรงนี้เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ สำหรับคนที่กดปุ๊บนี่จะมีรหัสพันธมิตรให้ด้วยเนาะคนที่ยังไม่มีพอร์ตก็คือสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยกดตรงนี้คลิก ใส่ข้อมูลเข้ามาแล้วก็กดรหัสพันธมิตรตรงนี้เนาะรหัสพันธมิตรก็คือหาได้จากตรงนี้เลย KTR ตรงนี้เนาะ KTRJ3 ก็จะเข้ามาในIB ของช่องตามผมลงทุน ส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือ คนที่จะเปิดพอร์ตเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วก็คือคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็คือกดเข้ามา คลิกลิงก์คลิกตรงนี้เข้ามาเนาะก็คือกด add ไลน์ผมเข้ามาเนาะก็คือ BAEWANGBANK พอได้เลขพอร์ตแล้วก็คือแจ้งเข้ามาในไลน์ประจำตัวของผมเนาะก็ ผมก็จะให้ทางแอดมินเนี่ยเป็นคนเช็คให้ว่าเข้าเงื่อนไขของทางช่องหรือเปล่าแล้วก็ เงื่อนไขในการเข้าในไลน์กลุ่มเนาะก็ ทุกๆเดือนทุกๆเดือนเนาะก็ให้มีออเดอร์อย่างน้อยแค่1ออเดอร์ก็พอแล้วเนาะพอแล้วก็คือเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาวางไอเดียการเทรดกันเราไม่มีการเหมือน ไม่เป็นการส่งสัญญาณอะไรเนาะเป็นแค่เคสมาเป็นกรณีศึกษาว่าเฮ้ยถ้ากราฟ อยู่ตรงนี้เราดูยังไงมีเป้าแนวต้านมาเป้าก็แนวรับอะไรประมาณอยู่ตรงไหนแล้วก็เป้าขึ้นหลักอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นแนว stop loss อะไรยังไงก็อธิบายไว้ให้หมดในคลิปแล้วเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำรอบเย็นรอบหัวค่ำเนาะก็คือผมส่งสัญญาณให้ทั้งวันเลยเนาะวันนี้เนาะ ตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่ง 14 นาทีโดยประมาณเนาะวันอังคารเดี๋ยวมาวางไอเดียกันต่อแล้วกัน เมื่อตอนกลางวันเนาะก็คือเราได้ไม้ sell กันในโซนล่างตรงนี้เนาะไม้ sell กันในโซนล่างตรงนี้แล้วก็เราได้ไม้ buy กันมาจากข้างล่างโซนนี้แหละที่เป็นแนว key bullish ของชุดตรงนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เราก็ได้ไม้ sell ตรงตอนที่หลุดเลยฮะหลุด3225 ตรงนี้ลงมาเนาะปุ๊บตรงนี้เราก็ sell ลงมาแล้วก็ราคาก็ลงไปจนถึง 3220 จนถึง 30 3218แถวๆโซนนี้เนาะก็ตอนนี้เกิด time frame 15 นาทีก็เกิดสัญญาณของการกลับตัวขึ้นเป็นการ rebound ขึ้นมาเนาะ มองว่ามีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อไปหา new high แหละ คิดว่าน่าจะ new high ขึ้นน่าจะ new high ของวันวันนี้ไปก่อนวันนี้ volatile ของตลาดมันเล่นแคบมากเนาะเมื่อวานเล่นกัน 40 เหรียญวันนี้เนี่ยเล่นกันอยู่แค่ยังไม่ถึงประมาณสักเกือบเกือบ20 เหรียญเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าเมื่อเช้าได้ไปได้รอบกลางวันวันนี้ได้ไป 3 สวิงเต็มๆเลยก็ส่วนตัวก็ได้ไม้ sell ไม้ buy ตรงนี้เนาะไม้ buy แล้วก็ไม้ sell ตรงนี้ลงมาก็เกือบเกือบ20 เหรียญแล้วแหละวันนี้ก็ สำหรับพี่ที่ตามมาก็น่าจะวันนี้น่าจะสนุกกันอยู่เหมือนกัน ไปดู แผนรอบเย็นเลยไปต่อเนื่องจากแผนรอบกลางวันเนาะไปดูในภาพของ time frame day ก่อนละกันในภาพของ time frame day เนี่ยราคาคือนี่ราคาก็ทำ swing low swing high ในวันวันนี้เนาะ volatile ของตลาดจาก low อยู่แถวแถวสัก 3210 ตรงนี้เนี่ยขึ้นไปทำ high สูงสุดแถวแถว3232 volatile ของตลาดเล่นไป 22 เหรียญนะตอนนี้นะเล่นไป 22 เนี่ยแต่คิดว่าน่าจะขึ้นต่อแหละ บอกว่าจะขึ้นต่อเนื่องจากว่าลงมาเคลียร์เลยฮะลงมาเคลียร์ key bullish ของแท่งเขียวยาวของ time frame day ตรงนี้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะไม่หลุดฐานเนาะแล้วก็ ยืนปิดเหนืออะไรเหนือ 61.8 เป็นอย่างน้อยเนาะก็ตอนนี้ก็มองว่าจะ rebound กลับขึ้นไปไอเดียของ time frame day ก็คือยังอยู่ในฝั่งของเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยมันเกิดสัญญาณอะไรเอ่ยมันเกิดสัญญาณการกลับตัวลงเนี่ย4ชั่วโมงก็คือมันมีสัญญาณของการกลับตัวลงของชุดตรงนี้เนาะ เป็นแท่งเนี่ยปิดแดงปิดต่ำกว่าแท่งเขียวก่อนหน้าตรงนี้แล้วก็มองย่อลงมา1เที่ยว เพราะฉะนั้น low ของแท่งนี้กับ high ของแท่งนี้เนี่ย เป็น benchmark ของรอบกลางวันวันนี้ ซึ่งก็เล่นเล่นเล่นตามแผนไปแล้วเนาะแล้วก็มองว่าเฮ้ยถ้ามันยืน 1 2 3 4 แท่งเทียนแถวๆโซนนี้ได้เนี่ยโอกาสที่จะพุ่งต่อสูง โอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อสูงนะ อันนี้เป็นของ time frame 4 ชั่วโมงก็ถ้ามันเบรก3238 ขึ้นไปได้ก็ไม่ sell แล้วนะ ก็มองขึ้นต่อไปหา target ถัดไปทันที ซึ่งไอเดียของ target ถัดไปก็คือนี่สุดซอยของ time frame 15 นาทีก็คืออยู่ที่ตรงนี้เนาะ3260 แล้วก็สุญญากาศของ time frame 4 ชั่วโมงก็คือ 3265 โดยประมาณ3265 โดยประมาณ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยใส่เอามาใส่ในกราฟนี้อีกทีหนึ่งในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเนี่ยมันมีความย้อนแย้งตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ ความย้อนแย้งของ time frame 1 ชั่วโมงก็คือเฮ้ยมันลงมา ไอ้ที่ดีดขึ้นไปเนี่ยมันดีดขึ้นไปจน overbought ของ time frame H1 เนาะสัญญาณที่เห็นคืออะไร hidden bear นี่ hidden bear เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นกับ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยคือเด้ง sell ได้จนกว่ามันจะ break high ตรงนี้ ถ้ามัน break high ตรงนี้ขึ้นไปได้ก็มองขึ้นต่อไปหา target ถัดไป ส่วนถ้ามันเบรกไม่ได้ก็คือเป็นการอะไรฮะ เป็นการชนแนว supply โซนนี้เนาะ มองเป็นการย่ออย่างน้อยก็คือลงมาเคลียร์อะไร ลงมาเคลียร์ hidden bear ตรงนี้โดยการลงมาจิ้ม1 sto oversold เป็นอย่างน้อย เมื่อวานตอนที่เขาลงมาตรงนี้เนี่ยมันลงมาจิ้ม oversold เนาะ แล้วก็มันก็ดีดกลับขึ้นไปช่วงประมาณสักบ่าย3วันนี้ วันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยยังไม่ลงมาจิ้ม oversold เลยของ time frame 1ชั่วโมงนะเพราะนั้นมองว่าอาจจะลงมาจิ้ม oversold ก่อนอาจจะลงมาจิ้ม oversold ก่อน แต่อย่าลืมว่าถ้ามันเห็นสัญญาณการกลับตัวขึ้นของ time frame H1 แถวๆโซนตรงนี้นี่ตรงนี้เนาะเฮ้ย low ซ้ายเห็นไหมเบรกปั้งตรงนี้ขึ้นไปเฮ้ยมันเป็นทรงของ Morning Star แบบนี้ถ้ามันเป็นสัญญาณการกลับตัวขึ้น พร้อมกับลงมาเคลียร์ครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวยาวชุดนี้เฮ้ยฐานของเขียวยาวชุดนี้สำคัญนะเพราะถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็มองเป็นการขึ้นต่อ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาก็มองเป็นการย่อจนกว่ามันจะ oversold ถ้า oversold เมื่อไหร่แล้วไม่หลุดฐานล่างโซนล่างตรงนี้นี่โซนล่างตรงนี้แถวๆสัก 3193 นี่หลุดมาแต่ไม่หลุด 3193โซนนี้ 3193.65 นี่จุด65 ไม่หลุดฐานล่างตรงนี้เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะแต่ว่าถ้ามันยืนไม่ได้ตรงนี้เห็นไหม time frame 1ชั่วโมงถ้ามันยืนเหนือแท่งเนี่ยแถวแถวสัก 3226 ไม่ได้นะโอ้ก็มองย่อนะมองย่อนะมองย่อจนมาส่วนตัวนะผมมองแถวๆฐานข้างล่างตรงนี้ประมาณสัก 3210 3211แถวๆโซนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน ยอดข้างบนตอนนี้เรามอง volatile ของตลาดก็คือเฮ้ยการเล่นกับสวิงชุดนี้เห็นไหมการเล่นเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไป 61.8 เนาะส่วนข้างล่างตรงนี้จาก swing low ไปหา swing high ตอนนี้เนี่ย น่าจะย่อแค่ 38.2 นะนี่โหฝนตกหนักนะวันนี้นะเนี่ยย่อมาแค่แถว 38.2 เท่านั้นเอง นั้นมีโอกาสลงต่อนะมาหาแถวๆสัก 3208 3213 โดยประมาณเป็นของ time frame 1 ชั่วโมง เป็นการย่อเพื่ออะไรฮะเพื่อขึ้นต่อนะ แล้วก็จะเป็นการย่อจน H1 oversold ถ้า H1 oversold แล้วไม่หลุดแบบนั้นนะสวยเลย เราขยับมาที่ฐานเขียวยาวตรงนี้ก็ได้เนื่องจากว่าเขียวยาวเราใช้เป็น benchmark ในการย่อเพื่อขึ้นต่อนะ ราคาเปิดของแท่งเขียวยาวตรงนี้คือ 3198.11 อ่ะ 3198.11 นี่จุด11โอเค เราจะใช้แนวนี้เป็นแนว stop เพราะว่ามันลงมาเนี่ยโอ้โหดูดิใกล้จะ oversold แล้วอะเนี่ยเห็นไหมอีกนิดเดียวเอง คือสัญญาณ hidden อ่ะเกิดแน่ๆแหละ <laughs> เกิดแน่ๆแหละ อ่ะโอเค ฐานอ่ะฐานของ เขียวยาวคือตรงนี้ นี่ฐานของเขียวยาวคือตรงนี้ประมาณสัก 3211.7 คือราคาเปิดเนาะผมจะใช้เป็น 3 3 2 1 3212 แล้วกัน นี่ผมใช้เป็น 3212 เป็นแนวรับ ซึ่งมันมีน่าจะมีแนว volume ให้ด้วยเนาะเออน่าจะมีแนว volume ชุดนี้ให้ด้วยลองดูดินี่แถวแถวโซนนี้พอดีเลยเห็นไหม3212 พอดีเป็นแนว volume แนวรับนะผมจะใช้โซนนี้แหละ 3212 จนถึง 32117 แล้วกันเออ3217 3217 ตรงนี้เป็นแนวรับของรอบเย็นวันนี้เนาะ H1 ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะเห็นไหมเนี่ยมันปิด มุดหัวลงมาแล้วตอนนี้เนาะแล้วก็ time frame 15 นาทีก็ตอนแรกเหมือนทำท่าว่าจะอะไรจะกลับตัวขึ้นไปเนาะแล้วก็ตอนนี้คือมุดหัวกลับลงมาแล้วนี่ time frame 15 นาที ก็ลุ้นลงต่อนะลุ้นลงต่อก็มองลงไปจน มันมีสัญญาณของเมื่อกี้นี่ของ1 one hour เนาะ time frame 1 ชั่วโมงไอ้ time frame 15 นาทีก็คือมันมีสัญญาณของฟึบตรงนี้ อันนี้ยังไม่ break high นะ หลุดถ้าหลุด swing low ตรงนี้ลงมาก็คือมองย่อพักตัวลงมาหา target zone ล่างโดยที่หัวสวิงอยู่ตรงนี้นะ หัวสวิงอยู่ตรงนี้หัวสวิงอยู่ตรงนี้เนี่ยอันนี้คือจุดหมุนของราคาฝั่งลงตอนนี้นะ หรือเราใช้ฐานของเขียวยาวชุดนี้เนี่ยเห็นไหมถ้าปิดต่ำกว่า 3220 เนี่ยก็มองย่อพักตัวลงมาหา target zone ล่างที่ 3212 3207 โดยประมาณ แล้วก็ใช้ 3 3198 เป็นแนว stop เป็นแนว stop เนาะหรือเราจะใช้นี่เลย นี่ใช้ตรงนี้เลย 3197.74 3197.74 ตรงนี้ผมใช้ตรงนี้แล้วกัน 3197.74 เป็นแนว stop loss นะของฝั่งย่อ buy เนาะ so ควรจะเห็น H1 oversold นะควรจะเห็น H1 oversold ส่วนจุดหมุนของราคาฝั่งขึ้นต้องกลับมายืนเหนืออะไร กลับมายืนเหนือแท่งนี้ให้ได้ นี่ กลับมายืนเหนือแท่งนี้ให้ได้ หน้างานตอนนี้นะ หน้างานตอนนี้คือเฮ้ยต้องกลับมายืนเหนือแท่งราคาปิดของแท่งเนี้ย ราคาปิดคือ 3223.65 3223.65 ถ้ายืนปิดตรงนี้ไม่ได้มองลงหา target zone ล่างแต่ถ้ากลับมาปิดตรงนี้ได้คืออะไรฮะ คือกลับมา rebound นะ คือกลับมา rebound นะ เราเห็นเป็นแนวหัวขาลงของชุดนี้ ถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมานะ มันจะมีหัวขาลง 161.8 ก็จะอยู่แถวๆเท่าไหร่ นั่นเลย 3208 เพราะนั้นเราจะวาง alert ที่ ผมจะวาง alert ไว้ที่ 3209 นี่ 3209 นี่วาง alert ไว้ นี่ประมาณนี้ ผมวาง alert ก็คือแถวแถว161.8 ของสวิงชุดนี้ถูกไหม นี่ อันนี้เป็นจุดหมุนฝั่งขึ้นนะ นี่เป็นจุดหมุนฝั่งขึ้นนะ นี่จุดหมุนฝั่งขึ้น ส่วนแนวต้านของวันนี้ก็คือมันมีหัวขาขึ้นของ 5 นาทีก็คือต้นรอบอยู่ชุดนี้นี่ เห็นไหมขึ้นมาแค่ 161.8 เป็นเรามองว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะ มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ ขึ้นไปหาอะไร ขึ้นไปหา target zone บนของชุดนี้ อันนี้เป็นของ 5 นาทีเดี๋ยวผมขยับดูที่ 5 นาทีนิดนึง นี่ 5 นาทีเห็นไหม5 นาทีมีการฟอร์มกรอบตรงนี้ เราเห็นสัญญาณเลยตรงนี้ นี่เห็นเหมือนเป็น bullish div เนาะ โอ้โห เบรกขึ้นไปแล้ว แต่ว่าหัวต้นรอบก็คือตรงนี้ แล้วก็ชุดหลังคือตรงนี้ นี่เรามองเป็นการฟอร์มกรอบใน cycle เดียวกันเนาะ เมื่อกี้ขึ้นไปจน 5 นาที overbought นะโห แล้วก็ไหลไหลลงมาเลย เออ พอดู 5 นาทีก็ดูง่ายดี แต่ว่า 5 นาทีดูดิเห็นไหมรอบเดี๋ยวนี้ เล่นจาก swing low ไป swing high ของรอบ 5 นาทีนะ โอ้โห ดูดิ10 20 เหรียญอะโดยประมาณ โอ้โห กรอบกรอบโคตรกว้างเลยตอนนี้ อันนี้เป็นหัวขาขึ้นชุดหลังเนาะ นี่ ดูดิว่าถึง target ถึง 200% 161.8 200% เราจะใช้โซนถัดไปก็คือตรงนี้เลย วางเป็นแนวต้านของวันนี้เนาะ นี่ 3240 3240 จนถึง 3245 เป็นแนวต้านของวันนี้ เราจะไม่ sell จนกว่าเราจะเห็นสัญญาณการกลับตัวลงของ 15 นาทีนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้คือพอเราไม่รีบ sell นะ โอ้โห ชีวิตรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลย <laughs> ชีวิตมันดีขึ้นเยอะเลย นี่ตรงนี้เนาะ ซึ่งเป้าหมายถัดไปคือเท่าไหร่ นี่คือ 3260 3265อ่ะเดี๋ยวผม copy ไปวาง นี่เนี่ย3260 แล้วก็ 3265 เนี่ย นี่ เนี่ยกรอบวันนี้จะได้แล้วนี่เป้า อันนี้เป็นเป้าถัดไปเนาะ เป็นเป้าถัดไป แล้วนี่เป็นแนวทดสอบ high เดิมนี่เป้า rebound เนาะ รอให้มันลงมาฐานเขียวก่อนหน้านะเนี่ยลงมาถึงฐานเขียวก่อนหน้า เราค่อยอะไร เราค่อย sell เออเราค่อย sell จุด stop loss ไม่มีนะ เพราะว่าเรามองว่าเราจะ sell เราจะใช้สวิงเนี่ยอย่างถ้าเราเห็นสัญญาณการกลับตัวลงตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เนาะเรา sell ตรงนี้จุด stop loss ก็คืออะไรก็คือ high นี้ นี่คือ high นี้ เช่นเดียวกันฝั่งขึ้นก็เหมือนกัน เรา buy ตรงนี้อ่ะ stop loss เราก็คือตรงนี้ถูกไหมเนี่ยราคาก็วิ่งขึ้นไป มันมี room ให้เล่นแหละ มันมี room ให้เล่นแหละ นี่ตอนนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นจุดหมุนฝั่งขึ้นนะ นี่ จุดหมุนของราคาฝั่งขึ้น นี่ อันนี้คือเป้า rebound เป้า rebound ก็คือมองว่าขึ้นมาทดสอบ high เดิมโอ้โห ดูดิ โอ้โหนี่ราคาลงมาแบบ water in the โจกโจกโจกเลยนะ นี่ อันนี้เป็นแนวรับของ key bullish ของฐาน time frame 15 นาที แล้วก็เช็ค H1 oversold นะแถวแถวโซนนี้นะ เออย่อได้ไม่ควรหลุดฐานล่างตรงนี้นะ ถ้าไม่หลุดฐานล่างตรงนี้ ผมใช้ low เลยดีกว่าเนาะ ผมใช้ low เลยดีกว่า นี่ ผมใช้ low ตรงนี้เลยดีกว่า นี่3320อะไรนะ 3196.37 3196.37 นี่ผมใช้ low นี้เป็นแนว stop เลยดีกว่า อ่ะ มองว่าประมาณโซนนี้ อันนี้เป็นแนวรับ แนวรับ ก่อนที่เราจะรับเราต้องเห็นสัญญาณการ delay หรือการกลับตัวขึ้นก่อนเนาะ แล้วก็เราค่อย buy ขึ้นไป โอเค แผนรอบเย็นวันนี้ ใครที่พอใจกำไรวันนี้แล้วก็ นั่งพักผ่อนเนาะ ส่วนคนที่ยังเทรดอยู่ก็อาจจะลด position ลงมาหน่อยแล้วกัน แล้วก็ เทรดตามรอบของ time frame 15 นาที ผมคิดว่าน่า จะพอทำกำไรได้อยู่เนาะโอเค กรอบวันนี้รอบเย็นวันที่เดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีหนึ่งวันที่ 15 รอบเย็นเนาะกลยุทธ์หลักก็คือย่อ buy ที่แนวรับโซนล่างโซนนี้เป็นแนว volume นะ เป็นแนว volume แล้วก็ key bullish ของ time frame 15 เป็น key bullish ของ time frame 1 ชั่วโมง ให้เช็ค 15 นาที oversold ซึ่งมันมีเป้าลงเนี่ยตอนนี้คือหลุดแล้วนะ มีเป้าลงของ 15 นาทีก็คืออยู่ที่ประมาณสัก 3208 3208ผมจะใช้ฐานล่างนะ ผมจะใช้ฐานล่างก็คือจริงๆ มันคือ 3210 ของ H1 เนาะแต่ว่ามันมีเศษเนาะ3210 กว่าๆผมใช้เป็น 3211 3211 จนถึง 3206อ่ะเป็นแนวรับ ตรงนี้เป็น key เป็นแนวรับ key bullish เป็นฐานล่างด้วยเนาะของ time frame 15 นาที ซึ่งถ้ามันกลับตัวขึ้นไปได้ ยืนเหนือ 3223 ขึ้นไป เราสามารถเล่น buy ตรงนี้ขึ้นไปได้ โดยใช้ low นี้เป็นแนว stop เนาะเพื่อขึ้นต่อไปหา target zone บนที่ 3240 จนถึง 3245 ที่เป็นหัวขาขึ้นต้นรอบของ 5 นาทีชุดนี้กับชุดนี้ เป็นแนว cluster กัน แล้วถ้ามันยืนโซนนี้ขึ้นไปได้มันจะเป็น all time high แล้วมีเป้าหมายถัดไปก็คือที่ 3260 จนถึง 3265 โดยประมาณ โอเค แผนรอบเย็นวันนี้ประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ